สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับDNA Channel อีกแล้วนะครับผม พอดีมี เพื่อนๆ สายช่างถามมาว่าพี่ครับชุดประกอบมีไหม ไอชุด3นิ้วไอชุด ประกอบ3นิ้วมีไหมไซส์ Kilburn น่ะตัวนี้ครับผมเดี๋ยวผมเอามาให้ดูว่ามันมี นี่ชุดประกอบ ตัวนี้เป็นชุดงานดิบชุดประกอบเอาไปประกอบเองนะเพื่อนๆประกอบขายผมก็มีลงขายให้นะชุดนี้อยู่ประมาณ 3,000 กว่า 3,000 3,500 เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามันมีอะไรมั่ง ส่วน ไซส์ของเขาความขนาดความตู้ของเขาก็เท่ากับ Kilburn นะ ไอ้ Marshall ตัว Kilburn นะไซส์ขนาดตู้เท่ากันเลยตัวเล็กๆเป็น3นิ้วนะครับตัวนี้เป็น3นิ้วก็มีแหลมคู่หนึ่งนี่ มีแหลมคู่หนึ่งเป็นแหลมจาน มีแหลมแล้วก็มีดอก3นิ้ว ดอก3นิ้วตัวนี้จะเป็นของ HK นะเพื่อน เอ้ยไม่ใช่ของ HK ของ LG นี่ ของ LG 4 โอห์ม15 วัตต์นะ เขาจะให้เสียงปนเบสมาด้วย เสียงรวม mid bass มาด้วย ตุ้ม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  มีความดังมามีความมีเบสขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ชุดถ่าน3ก้อนดู ชุดถ่าน3ก้อนแล้วก็มี BMS ให้แล้วก็มี ตัว วัดแบตให้แล้วก็มี C ให้มี C แล้วก็หมุด C ใส่แหลมนะหมุด ส่วนอันนี้ก็คืออันนี้ก็จะเป็น ชุดสวิตช์เขาเป็นชุดสวิตช์ กดเช็คแบตที่ชาร์จแล้วก็ AUX นี่ชุดบนเขานี่ ก็จะมี volume สีทองให้เพจ สีทอง ไอตัวเนี้ย มันมีทั้งเพจ ใช้กับแอมตัว502 MT ส่วนนี้สายชาร์จนะ มาเป็นชุด 502 MT ตัวนี้ มันมี ตัวแผ่นเพจ มีทั้งย้าย volume แล้วก็ไม่อยากย้ายก็มีเสียบใส่ได้เลยก็มีนะครับผม นี่ 502 MT ใช้กับร่วมตัวนี้ แต่ตัวนี้มันแอมเขาสามารถใช้แอมได้หลายหลายอย่างจะใช้แอมไหนก็ได้แล้วแต่มียางรองตู้ให้ด้วย4ตัว คือครบชุดเอาไปประกอบได้เลยแต่ไม่มีหนังให้ด้วย หนังไม่มีนะ แล้วก็ มีหน้าตะแกรงอย่างนี้ด้วยนี่หน้าตะแกรง ตะแกรงหน้า นี่ฝาตะแกรงหน้า ดู เดี๋ยวผมจะพามาดูขนาดตู้ของเขาว่าตู้ของเขานี่ไซส์ประมาณนี้ จะมีเสียงกลาง2นิ้ว เอ้ย3นิ้วคู่หนึ่ง แล้วก็แหลม2นิ้วคู่หนึ่ง นี่เป็นอย่างนี้ ประมาณนี้แหละครับ ส่วนช่องเพจเขาก็นี่ จะอยู่ประมาณนี้ ส่วน port หลังเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ เป็น port หลังนะ ไม่มีพลาสติกไม่มีอะไรเป็น port ดู เห็นมีเพื่อนถามมาบอกว่าชุดประกอบไม่มีเหรอพี่บอก มีนะ แต่ว่าผมไม่ได้ลงขาย แต่เดี๋ยวก็อยากได้ก็ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ ถ้าอยาก เอาไปประกอบเองก็จิ้มไปประกอบกันเองนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไปแหละ ให้เพื่อนกดสั่งเอานะ นี่ เพจของเขาก็มันก็จะใส่ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะ หุ้มหนังเสร็จแล้วก็ใส่เพจมา ที่ชาร์จ AUX วัดแบต สวิตช์ปิดเปิด ปุ่ม volume 3ตัว ก็ไซส์เทียบเท่ากับ Kilburn นะ mini Kilburn ของ Marshall ตัว Marshall นะ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็จะทำคลิปวิธีการประกอบไอ้เจ้ามินิ 2.0 นี่ให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามคลิปของผมด้วยนะกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่สนใจ ในผลงานอยากจะมาอุดหนุนสินค้าของผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ให้ แอดเข้ามาสั่งกันได้ แล้วก็จะมีลิงก์ Shopee ก็มีนะ ใครอยากเก็บเงินปลายทางก็เข้าไปกดสั่งได้เลย อันนี้พอร์ตหลังเขาพ่นสีดำลมดำมาให้แล้ว เพื่อนๆจะเอาไปหุ้มหนังเพิ่มก็ได้ แต่ตรงนี้ผมก็จะหุ้มหนังเพิ่ม อันนี้ก็ตะแกรงหน้า มาดู นี่ชุดเขา ยกชุดเลย นี่ ตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จ สายชาร์จของเขาก็จะเป็น 12.6 2 แอมป์นะครับเพื่อนๆ 2 แอมป์ ถ้าไปในรุ่นที่ผมทำขายประกอบขายไอ้ตัวใหญ่นั่นก็ จะเป็น 14.6 2 แอมป์เหมือนกัน มี 2 แอมป์แล้วก็ 3 แอมป์ เดี๋ยวจะแกะแอมให้ดูแอมหน้าตาเป็นยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะ 502T ให้ดูนะ ตัวนี้มี 502T แล้วก็มีโอ้มีเยอะมากเลยแอมตัวนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเอามาใช้แต่ที่ไปกับตู้ชุดนี้ก็จะเป็นแอมตัวนี้นะ จะเป็น50 วัตต์ 50 วัตต์คูณ2ก็คือ100 วัตต์นั่นแหละ เป็น 2.0 รวม sub รวม sub รวมก็หมายถึง มันไม่แยกอิสระนะ นี่ มันรวมกันเปิดรวมกัน นี่ก็จะเป็นไขควงแล้วก็ตูด ไฟเข้าแล้วก็จะมี volume มาให้ด้วยตามมัน ตัวนี้เป็นแผ่นมิเนียม เอาไว้แปะกับตัวแอมนั้น ไว้แปะกับตัวแอม กันความร้อนกันชิปร้อนนะ นี่ตัวแอมเขาจะประมาณนี้ 502T เสียงดีครับผมบอกเลยเสียงตัวนี้เสียงแบบใสแก้วเลย แต่มันก็แนวฟังชิวๆนะ สำหรับแนวฟังรายละเอียดชิวๆได้อยู่แต่ถ้าเกิดแบบเอาไปจัดปาร์ตี้หนักๆไม่ได้นะ ไอ้นั้นต้องจัดไอ้ตัวใหญ่ไปแล้วตัวใหญ่ของผม รุ่นลงพื้นตัวใหญ่ของผมมีรุ่นลงพื้นรุ่น 5.25 แล้วก็มีรุ่น6นิ้ว6นิ้วก็ ตัวนี้6นิ้วตู้เปิดนี่ เป็นอะไรที่แบบขายดีมาก มีแต่คนสั่งไว้แล้วก็ติดใจในเสียง นี่ 502T นะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวผมก็จะทิ้ง จะแปะไว้ที่ใต้คลิปเด้อใต้คอมเมนต์เด้อ ไป คอมเมนต์ไปดูเอา ไปแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากดู อันนี้เป็นสวิตช์สีทองนะ สวิตช์ทองป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กทอง แล้วมีที่ชาร์จ วัดแบตแล้วก็ AUX แต่ AUX ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างต่อยากนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ ตอนที่ประกอบเดี๋ยวผมจะทำคลิปประกอบ วิธีประกอบ ต่อวิธีต่อ AUX ตัวนี้เพราะว่า AUX ตัวเนี้ยมันต่อยากเพราะว่า เนี่ยมันต้องต่อเอารวมหมดเลย มันต้องต่อตูด3ขาเนี่ย มาเข้าตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ช่อง1กับช่อง2แล้วก็ช่อง3ตรงนี้มันจะไขว้มาหากันฝั่งนี้ ถ้าไม่ไขว้มันก็จะไม่ดัง เนี่ยงมเข็มในมหาสมุทรผมนั่งต่อจน เป็นวันอ่ะกว่าจะไล่หาเจอว่ามันต่อยังไง โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมีคลิป บอกไอ้ทำวิธีประกอบ บอกให้เพื่อนๆ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันประกอบแบบไหน ชุดประกอบนะ ชุดมินิ 2.0 ไม่ใช่มินิคูเปอร์นะมินิ 2.0 ไซส์ขนาดของเขาก็เทียบเท่ากับ Kilburn ครับ เสียงก็ Kilburn กับตัวนี้เหรอ Kilburn มัน ตัวเบสของ Kilburn มันจะนุ่มกว่า ส่วนตัวเนี้ยตัวเบสของเขา จะมีความแตกนิดหน่อย จะมีความแบบแตกนิดๆก็ถือว่าไม่แตกมากก็ถือว่าไม่น่าเกลียด แต่ในความดังนะ ตัวนี้ดังกว่า Kilburn Marshall ตัวแท้ เสียงดังกว่า เพราะว่าตัวแท้เขาอ่ะเขามีการ เขาทำมาเขาคุมด้วย DSP แล้วเขาจะล็อกความถี่เอาไว้ ตรงไหนที่เสียงมันจะแตกแล้วเขาก็จะล็อกเอาไว้ก่อนที่มันจะแตกเขาจะล็อกไว้ตรงนั้น แล้วมันจะทำให้เสียงเบามาก แต่เสียงดี แต่เสียงเบา ไอคิวตัว Kilburn ของแท้นะ เพราะว่า มันมีอยู่คลิปที่ผมเคยถ่ายทิ้งไว้อะ แกะมินิ Kilburn หรือชื่ออะไรสักอย่างนึงแหละ ผมลืมแล้ว ผมเคยถ่ายไว้อยู่ แล้วก็เอามาเทียบเสียงให้เพื่อนๆได้ฟังกัน คลิป พวกคลิปที่ผมเคยถ่ายไว้ ว่าเสียงของเขามันจะอยู่ประมาณไหน แต่เสียงดีนะ แต่ผมเสียงมันเบา เสียงไม่ดัง ฟังได้ แค่นั่งอยู่ใกล้กัน 2-3 คนนะ แค่นั้นแหละ ส่วนตัวแหลมก็จะเป็นแหลมจานแบบนี้นะ 8 โอห์ม 10 วัตต์ ตัวนี้ให้ความจัดจ้าน จ้านกว่าตัว HK นะ ตัวนี้จะจัดกว่าตัว HK ตัวนี้อันนี้คือสายชาร์จ อันนี้สายชาร์จ ส่วน ตัวนี้คือ volume มัน volume ทองเด้อ volume ทอง มาดูแผ่นเพจกัน แผ่นเพจตัวนี้มีให้เลือกก็สั่งกดสั่งปุ๊บแล้วก็แจ้งด้วยว่าจะเอาเพจไม่ย้ายหรือจะเอาเพจย้าย ย้ายก็คือเราต้องย้ายหัว volume ตัวนั้นออกจากตัวบอร์ด แล้วก็ดึงสาย มาเข้าตัว volume แล้วก็เอาบอร์ดเอาไว้ข้างล่าง แล้วเอา volume ไว้ข้างบน ถ้าตัวย้ายมันดียังไงนะครับ มันจะใส่ volume สีทองได้3ตัวนะเพื่อนๆ นี่ มันจะใส่ volume สีทองตัวนี้ได้3ตัวเลย แล้วถ้าไม่ย้ายล่ะ ถ้าไม่ย้ายมันจะไม่สามารถใส่ volume สีทองสวยๆตัวใหญ่แบบนี้ได้นะ มันจะใส่ได้แค่ มันจะใส่ได้ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู volume ของเขา เพราะว่าไอตัวบอร์ดมันอ่ะ มันให้มา มันใส่ volume ปกติมันให้มา volume สีทองอ่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ใช่ไหม มันใส่ไม่ได้อยู่แล้ว มันติดกันมาดูนะผมใส่ให้ดู นี่ ถ้าเกิดจะใส่สีทองอย่างนี้ใช่ไหมนี่ สีทองอย่างนี้ เนี่ย ใส่สีทองอย่างนี้ มันจะติดกันนะเพื่อน มันจะติดกันเลย ดู เห็นไหม มันจะติดกัน แล้วมันก็จะหมุนแบบหมุนลำบาก ถ้าไม่ย้ายนะ แต่ถ้าย้ายอ่ะมันก็จะห่างกันนิดนึง มันจะทำให้สวยขึ้น ส่วนนี้ก็คือไอ้ตัวเก่าเขาที่เขาให้มา นี่ ดู นี่ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ เป็นพลาสติกนะมิเนียมของเก่าเขา ส่วนของแต่งเราก็จะเป็นตัวสีทอง นี่สีทองนี้ สวยๆเลย volume ทองนี้ก็จะเป็นมีสีทองกับทองดำแล้วก็มีทองขาวด้วย โอเคนะครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืม Subscribe กับผมด้วยนะ เดี๋ยวผมถ้าผมได้ประกอบเดี๋ยวผมจะทำคลิปกันทำคลิปการประกอบตู้ชุดมินิ 2.0 ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแผ่นเพจของเขาก็ อย่างที่บอกมันมีทั้งย้ายและก็ไม่ย้าย ถ้าสั่งแล้วก็แจ้งด้วยว่าจะเอาย้ายหรือไม่ย้าย ส่วนในตัวนี้เป็นแผ่นเพจ เป็นมิเนียมนะ เป็นแผ่น composite สีทอง แล้วก็สกรีน ตัวนี้เป็นสกรีนตัวหนังสือ ตัวหนังสือตัวนี้เป็นสกรีน UV นี่จับดูจะมีความขรุขระตัวนี้ก็จะเป็นสล็อตเพื่อที่จะเอาแอมเข้าไปลึกๆกว่าเดิม แล้วก็จะได้หมุนน็อตได้ เพราะว่าถ้าเกิดมันเต็มหน้าอย่างเงี้ย เราไม่ได้เจาะสล็อตช่องเงี้ย มันจะใส่แอมไม่ได้ มันใส่แอมได้แต่ว่าหมุนน็อตไม่ได้ มันสั้น โอเคครับเพื่อนๆ ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย